อันนี้อะไรครับ
สิ่งที่นำมาโชว์วันนี้นะคะ
ครับผม
เป็นนวัตกรรมทำลายขยะพลาสติก
ครับ
ขยะพลาสติกก็เช่นจำพวกถุงแก้วกล่อง ซองขนมต่างๆ
ครับ
พลาสติกที่มันขายไม่ได้เป็นภาระ
ครับผม
สิ่งแวดล้อม
ไอ้ที่
ปลิวอยู่ตามข้างถนนด้วย
ใน ของถนนที่กองขยะที่มันเยอะๆนะ
ใช่ใช่ว่าอย่างน้อยทุกบ้านมีแต่ถ้าทุกบ้านอ่ะแยกมันออกมาไม่ไปทิ้งรวมในถังของเทศบาลอบต.
ครับ ครับ
แล้วเราก็เอามารวมกันมาทำลายในระบบกระบวนการเนี้ย
ครับผม
มันก็เกิดประโยชน์ของมันก็คือว่าขยะเราหมดไป แล้วมันจะได้พลังงานทดแทนมาแทน เพราะตัวนี้จะเป็นตัว
อ่า
หอกัน ที่เราบอกว่าได้พลังงานทดแทนก็คือ มันเป็นของแถม
ครับ
ก็คือได้น้ำมันจากการทำลายขยะ
ได้กำจัดขยะพลาสติก
ได้
ผลพลอยได้คือจะได้น้ำมัน
ใช่น้ำมันคือของแถมนะเพราะเราไม่ได้เน้นว่าเราจะต้องมากลั่นน้ำมันแต่เราเน้นเรื่องการทำลายขยะ
ครับผม
เพราะนั้นขยะเป็นภาระ
ครับ
แต่เมื่อขยะหมดไปได้พลังงานมาทีนี้อยู่ที่คนได้รับพลังงานและจะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อยอดยังไง
ครับมันมีกลไกยังไงอธิบายหน่อยครับ
กลไกหลักๆเลยเนาะก็คือหนึ่งเราจะมีถังอบ
มี ถังนี้นะครับถัง
ขยะ ใช่ถังอบขยะก็จะเป็นถังเหล็ก ธรรมดาเป็นถัง200 ลิตรแต่จะค่อนข้างจะหนาหน่อยแล้วก็ตัดก้นเปลี่ยนเอาเหล็กเส้นเอาเหล็กแผ่นหนากว่าเอามาใส่
อ่า
ใช่เพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานเพราะว่าถ้าก้นเดิมเนี่ยมันโดนความร้อนมากๆแล้วมันอาจจะผุไวก่อนไวเพราะว่าก้นถังลูกนี้พอเปลี่ยนก้นแล้วเนี่ยใช้มาปีกว่า2 ปีแล้วก็ยังไม่ชำรุด
เป็นก้นเป็นเหล็กหนาขึ้น
ส่วน ใช่หนาขึ้นแล้วตัวด้านบนเนี่ยจะเป็น safety
ครับ
ต่างๆเพราะการอบขยะพลาสติกเนี่ยถ้ากระบวนการของมัน เผาไหม้โดยไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย ไอของพลาสติกที่เราอบแล้วเนี่ยมันจะวิ่งไปตามท่อเข้าไปหาหอกัน
อ๋อ
ในขณะเดียวกันถ้าพลาสติกมาปิดช่องทางเนี้ย
ครับ
ช่องทางออกเนี่ยมันเกิดแรงดันในถัง
ครับ
ถ้าเราไม่ติด safety พวกนี้ไว้อะมันอาจจะมีปัญหาทำให้ถังดัน
อ๋อถังระเบิด
ใช่เพราะนั้นเกตัวนี้ เกแรงดันจึงจำเป็นต้องติดไว้เพื่อให้รู้ว่ากระบวนการ
ครับ
อบขยะหรือการหลอมละลายในเนี้ยมันปกติ
ครับ
ถ้าเขาเกเขานิ่งอย่างเงี้ยนะเหมือนเขาไม่ได้ทำงานอะไรเลยแสดงว่าการทำงานเนี่ยปกติแต่ถ้าเกกระดิกเมื่อไหร่แสดงว่าเริ่มมีปัญหา ท่ออาจจะตัน ไอมาไม่ได้เพราะ
อ๋อเราต้องดูเกณฑ์เวลาเผาดูเกณฑ์นี้
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีปัญหาปุ๊บให้เราลดไฟลงเลยหรือหรี่ไฟที่เราให้เชื้อเพลิงเขานะ
ถ้าเกิด ครับผม
แล้วก็ถ้าเราอยู่กับเขาก็ให้เราโบทิ้งตรงนี้ทิศนิดนึง
อ๋อ
แต่เราจะมีต่อสายยางออกไปห่างไปสัก5 เมตรเพราะบางครั้งไอที่ออกมาถ้ามันเป็นแก๊สแล้วข้างล่างมันเป็นไฟ เราต้องป้องกันไว้ก่อน ในขณะเดียวกันตัวนี้เขาก็จะโบทิ้งโดยอัตโนมัติแล้วเหมือนกันบางทียังไม่ต้องเปิดตัวนี้หรอก
อ๋อนี่ เหมือน safety นะ
ใช่อันนี้ก็ทิ้งโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะว่า วาล์วตัวนี้เรามาตั้งสปริงให้มันอ่อน เกิดนิดเดียวมันก็โบทิ้งแล้ว ตัวนี้คือตัวฟุตวาลเพราะว่า เอามาแก้ปัญหาเมื่อเวลาที่เราอบขยะหลังจากที่เราอบขยะแล้วไปเจอหลายเคสเหมือนกันอุณหภูมิกำลังร้อนๆเนี่ยแล้วพอเลิกอบขยะอุณหภูมิมันลดลง มันเกิดการบีบกลับดูดตัวเองเนี่ยถังมันจะบี้เพราะนั้นพอติดตัวฟุตวาลเนี่ยมันจะดึงอากาศเข้าไปแทน
อ๋อ
ในขณะที่ อุณหภูมิมันลด มันก็จะดึงเข้าไปมันจะดังวูดวูดจะดังเป็นระยะระยะเมื่อมันดูดเข้าไปพอแล้วมันก็จะหยุดมันไม่ได้ดังต่อเนื่องอันนี้คือมาแค่ป้องกันอันตรายที่เกิดจาก
ฝั่งนี้คือเป็นตัว
แรงดัน ระบาย
เทปแรงดัน
ใช่
ฝั่งนี้คือแรงดูด
ตอนนี้ดูดกลับเข้าทางเดียวเอาไปแทนที่อากาศที่มันขาดไป ส่วนตัวนี้จะเป็นเตาน้ำมันเก่า ที่ถูกออกแบบมาไว้ใช้ในการอบขยะ
ครับ
นะคะถูกออกแบบมาไว้ใช้ในการอบขยะหรือถ้าเราอยู่ในสวนแล้วตัดแต่งกิ่งไม้เราไม่ใช้เตาตัวนี้ก็ได้เราใช้เป็นฟืนแทนก็ได้
อ๋อ
แต่เตาเนี่ยถูกออก
อันนี้คือ ความร้อนที่จะไปเผา
ใช่
อบขยะนี้ครับผม
ใช่ แต่เตาถูกออกแบบมาเพราะว่าบางพื้นที่เขาเป็นเขตเมืองเขาไม่สามารถที่จะใช้ฟืนใช้ถ่านอะไรได้ใช่เพราะนั้นก็เลยเอาน้ำมันเครื่องเก่าที่เราถ่ายออกจากรถยนต์เนี่ย
ครับ ควัน แล้วเปิดดูได้ไหมหรือว่ามัน
เปิดดูได้มันเป็นแค่ที่เติมเฉยๆค่ะ
เติมก็น้ำมัน
เติมลงใช่หรือเราจะไปออกแบบในรูปแบบอื่นก็ได้นะคะแต่อันนี้มันเหมือนกับสะดวกในการเคลื่อนย้าย
ครับผม ครับ
เอาน้ำมันเครื่องเก่าที่เราถ่ายออกจากรถยนต์เนี่ยมาใส่ในท่อนี้ แล้วก็เปิดก๊อก ให้น้ำมันไหลลงมานี่ เปิดก๊อกลงนี่นะคะน้ำมันจะไหลมาตามท่อ
อ่า
ไหลมาตามท่อแล้วก็เข้ามา
เอามา
สู่ฐานในเตาใช่ค่ะ
วันนี้ อ่า
แล้วเราก็เอากระดาษทิชชู่ก็ได้ ลงไปเป็นเชื้อเป็นตัวนำเชื้อค่ะติดพอมันเหมือนกับน้ำมันเครื่องเก่ามันติดไฟแล้วเนี่ยเราถึงมาเปิดบาโว
บาโวนี่คือ
การเปิดบาโว เติมอากาศเข้าไปเนี่ย มันจะช่วยเหมือนกับเพิ่มให้การเผาไหม้มันสมบูรณ์ขึ้นแล้วไฟของเราก็ไม่แดง
อ่า
ไฟมันจะออกเป็นสีฟ้าภาชนะก็จะไม่ดำไม่มีควันค่ะไม่มีควัน
ไม่มีควัน อันนี้คือ เข้าไปอยู่ข้างล่างเผานี้
ใช่ใช่ค่ะใช่เตาตัวนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเอาไปอบขยะ ค่ะก็เลยทำรูปทรง
อันนี้ก็น้ำมันพวกน้ำมันกิโลหรือมันอะไรก็ได้
น้ำมันขี้โล้ที่เราถ่ายออกจากรถยนต์ก็ได้ค่ะ
น้ำมันเครื่องอะไรนะหรือว่าเศษน้ำมันอะไรก็ได้
ใช่ ได้น้ำมันแต่ตอนนี้ที่เราไม่ได้เน้นแนะนำเรื่องน้ำมันพืชเพราะว่าเหมือนบางปั๊มเขารับซื้อน้ำมันพืชแล้วให้ในราคาที่สูงด้วยเพราะนั้นเราอาจจะไปหาเอาไปขายตามปั๊มก็ได้แต่น้ำมันเครื่องเก่ามันราคาถูกเพราะว่าบางพื้นที่ก็ไม่มีที่ขายด้วยก็เอาไปเททิ้งกันเป็นภาระสิ่งแวดล้อมด้วยซ้ำ
อ๋อ
ก็สามารถเอามาวนกลับมาเป็นเชื้อเพลิงให้เราให้กับการอบขยะได้
แล้วเราใส่ขยะใส่เยอะไหมครับ
ขยะถ้าเราใส่เนี่ยเราเน้นว่าควรจะใส่ให้เต็มเพราะอย่างน้อยเนี่ย10 กิโลบวก
อืม
อัดน้องด้วยความมันเป็นพลาสติกมันเบา
ครับ
อาจจะอัดได้ไม่เกิน12 กิโลหรอกเต็มนี่แล้ว
ครับ
ปิดฝาให้สนิท
อ๋อต้องมีฝา
มันจะเปิดฝาใช่ใช่เปิดแล้วก็เอาขยะลงไป
ล็อก นี้ ครับผม
เปิดดูข้างในไหม
ได้ครับ
คุณน็อตเปิดให้หน่อยดิ
เป็น
กลไกในถังอบขยะเนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะ
ครับ
ไม่มีอะไรซับซ้อน ก็จะเป็นแค่ถังโล่งๆแค่นี้เองแต่ก้นถังจะเห็นว่ามันเป็นเหล็กหนากว่าก้นถังเดิม
อ่า
เพราะว่าเพื่อมันจะได้ยืดอายุการใช้งานแล้วเวลาที่เราอบขยะเราก็ไม่ต้องมาคอยระแวงระวังว่าถังมันจะทะลุอะไรแบบนี้ วัดอุณหภูมิ พอดีเมื่อวานตอนเราใช่เพราะเมื่อวานตอนเราติดตั้งเราหันทางผิด
อ๋อมีวัดอุณหภูมิด้วย
อันนี้ค่ะเหมือนกับอย่างที่บอกเวลาเราอบขยะครั้งแรกเลยที่เราให้ไฟเนี่ย ให้ไฟอ่อนๆไว้ก่อนมันจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นมา10 20มาจนถึงน่าจะ50ในชั่วโมงแรกเนี่ย
ครับ
ไฟไม่ควรแรงถ้าไฟแรงมากแล้วเดี๋ยวขยะมันจะมาตันท่อ
คนนี้ อ๋อก็เป็นท่อสองกันเลยนะ
ก้น เป็นท่อออกแต่เดี๋ยวอธิบายตรงยาง ข้างๆนี้ขอใช่ยางตรงนั้นแหละ มันจะเป็นยางที่ติดมากับฝาป้องกันกลิ่นและควันออกจากการอบขยะเพราะว่าแต่ว่ามันจะใช้ได้ประมาณสัก3ครั้งมันก็เพราะมันโดนความร้อนต่อเนื่องมันจะยืดแล้ว
อ๋อ
เราก็เอามันลงไปอบเป็นขยะได้เลยแล้วเราเปลี่ยนเป็นท่อเขาเรียกอะไรสายระดับน้ำใสๆอ่ะ มันหาซื้อได้ตามร้านก่อสร้างสายยาง
อ๋อ สายยาง สายยางใสนะ
ใช่ ใส่ในร่องเลยใส่ในร่อง มัน สายยางพวกนั้นอาจจะมูลค่าประมาณ10 บาท ที่เราใช้รอบนึงแต่ ถ้า ยางเส้นเนี้ยเคยกดดูในเพจเนาะ100 กว่า
อ๋อ
เพราะนั้นอันนั้นมันถูกกว่าเราเลือกใช้ของถูกแล้วมันใช้ประโยชน์ได้เหมือนกัน
อ่า
เนาะอันนี้ก็เลยเหมือนกับ
พอมันเสื่อมก็เผาไปในนี้อีก
ใช่ ใช่พอมันยืดมันใช้งานไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นยางมันละลายหายไปหมดแหละออกไปเป็นของแถมให้เราในหอกัน
ครับ โอเคครับ มาดูรายละเอียดของหอกลับบ้าง
ค่ะ
อันนี้ออกจาก กระบวนการอบมาแล้วเนาะ
นี่ถังอบขยะลงไปเมื่อพลาสติกละลาย
ขยายลงไปแล้ว อ่า
พอพลาสติกละลายเนี่ยจะเป็นไอจะวิ่งมาตามท่อเพราะว่าเขาถูกล็อกหมดนี่ไม่มีช่องออกเขาจะออกมาตามท่อ
ครับ ครับ
วิ่งมาที่ท่อเข้ามาหาหอกัน
ครับ
เข้ามาหาหอกันหอกันก็จะ เป็นลักษณะของ ท่อเหล็กเนี่ย3ชั้นแต่กลไกข้างในก็จะเป็นไส้ พอดีว่ามีเล่มมาหลอกน้องก็ได้ถ่ายไปแล้วเหมือนกันเพราะไม่ได้เอาตัวอะไหล่มาให้ดู
โอเคครับ ครับผม
ไอวิ่งเข้ามาเนี่ยอุณหภูมิมาจาก หอมาจากถังอบเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 150 ถึง 200 วิ่งเข้ามาเนี่ยพอ
ครับ
ไอมาปะทะกับกลไกในหอกันเนี่ยถ้าเขา
นะครับ
หยดเป็นน้ำ
ประชาสัมพันธ์นะครับ เจ้าของรถ
ถ้าเขาหยดเป็นน้ำในชั้นเนี่ย
นิสสัน กอไก่
เราก็จะได้น้ำมันเนี่ยดีเซล
1677 บุรีรัมย์นะครับ
แต่ถ้าไอ
ช่วยไปขยับรถของท่านด้วยนะครับพร้อมกับ
บางอย่างไอบางครั้งเนี่ยไอมันยังไม่กั่นตัวที่เนี่ย มันลอยมาชั้นนี้มากั่นอยู่ในชั้นเนี้ย
รถฟอร์จูเนอร์สีดำทะเบียน
เราจะได้น้ำมันก๊าซ
อ๋อ ในเป็นชั้นๆนี่นะเป็นน้ำมันแต่ละชนิด
4 กไก่ช ช้าง 2593
ใช่ ใช่
ล่างสุด
น้ำมันมันจะแยกจากอุณหภูมิ
กรุงเทพมหานคร นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ชนิดของพลาสติกเพราะบางครั้งเนี่ยพลาสติกแต่ละตัวเนี่ยเราไม่รู้คุณสมบัติของเขา
ช่วยขยับรถของท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ว่าเขาจะให้น้ำสารตั้งต้นของเขาเนี่ยเราจะได้ดีเซลหรือน้ำมันก๊าซหรือเบนซินแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะหนักไอที่เราได้เนาะมันจะมาเป็นดีเซลซะส่วนใหญ่
สรุปง่ายๆสุดข้างล่างนี่ดีเซลเนาะ
ดีเซลน้ำมันก๊าซ
น้ำมันก๊าซ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบนซิน
เบนซิน
ใช่ถ้าเหลือจากการกลั่นตัวของเขาแล้วก็จะออกมาเป็นแก๊ส
เหมือนหอกันทั่วไปนะ
เป็นแก๊ส ใช่จ้ะ
ที่มีไฟติดนี่นะ
เป็นแก๊สก็ลงมากองในน้ำ
เอาเป็นแก๊สมานี่นะกองนี้
กองกลิ่นกองเคมีตรงเนี้ยออกมาเป็นท่อบนนี้ ถ้าเรายังไม่ได้เก็บเราก็จุดทิ้งไป
อ๋อ
หรือโยงสาย กลับไปเผาก้นถังอีก
อ๋อสามารถ
มันก็ทำให้วนเวียนมันไม่ต้องทิ้งอะไรเลย
ครับ
สามารถประหยัดน้ำมันประหยัดเชื้อเพลิงที่เราต้องใช้ในการอบขยะ
อันนี้หลักๆคือ การกำจัดขยะ
ใช่เราเน้นเรื่องการทำลายขยะกำจัดขยะ
แบบนี้ไอ้สิ่งที่มานี่คือผลไปได้
อันนี้คือของแถม
อ่า
แต่ของแถมมันเราก็ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้
อ่า มันอันนี้มันมี เว็บไซต์หรือว่าตรงที่มีรายละเอียดข้างในไหม
อ๋อ ก็ส่วนหนึ่งอ่ะเราไม่ได้มีเพจไม่ได้มีเว็บเนาะเราใช้ Facebook ของเราเอง
อะไรเฟซบุ๊กนะ
ค่ะ Facebook ก็ชื่อน้ำค้างเหล็กศิริค่ะภาษาไทยเลย
อ๋อ น้ำค้างเหล็กศิรินะครับ
พิมพ์ใช่น้ำค้างเหล็กศิริค่ะ
เผื่อมีคนสนใจอยากจะ
ได้เข้าไปดูแล้วก็สอบถามกันได้
ศึกษาเรียนรู้แล้วก็โทรสอบถามกันได้นะ
ค่ะหรือเบอร์โทรก็ได้โทรไป
ครับเบอร์โทรนะ
ถ้าเบอร์ผู้ใหญ่ก็ 089-051-4804
ครับ
แต่ถ้าเบอร์ช่างออสหรือสารวัตรออสก็ 081-278-1993
ครับ
ก็โทรไปสอบถามกันได้รับทุกสายถ้าไม่ติดภารกิจ <laughs>
อ่า อ่า อ่าอ่า ครับ ไม่ก็อยากจะนั่นแหละก็เลยว่า อันนี้มันมีภาพที่เป็นไส้ในไหมครับผม
อยู่ในเล่มไหม
ผู้ใหญ่พัฒนารุ่นที่3แล้วเนาะ
ใช่รุ่นที่3แล้ว
ไม่กำลังคิดว่าถ้าอย่างพวกชาวบ้านเนี้ย
อันนี้ จะเป็นไส้ใน ไส้ด้านในอะค่ะ
อ๋อนี่นะ
เราจะแยกให้เป็นชั้น1ชั้น2ถามว่า แต่ละชั้นเนี่ยใกล้เคียงกันเนาะอันเนี้ยแต่ละชั้นเนี่ยการเจาะเหล็กเนี่ยคล้ายกัน
ครับ
แต่เพียงแต่ให้ ช่องทางเข้าหรือรูเข้าเนี่ยมันใหญ่กว่ากัน
ครับ
และเจาะมากกว่ากันแค่นั้นเอง
อืม
อาจจะมองในเล่ม
นี่แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นท่อของแก๊สที่ไหลเข้าไปใช่ไหมครับ
ตัวนี้นะเข้ามานี่อันนี้เป็นช่อง
ไม่ไอ้ตัวนี้ เข้ามาช่องใหญ่เลย
ใช่เข้ามาอันนี้เราจับหงายให้เห็นว่าข้างล่างมันเจาะรูแบบนี้
อ่า อ่า
แล้วเวลาไอมันวิ่งเข้ามามันก็จะวิ่งเข้ามาลงเข้าไปในช่องในรูเนี้ย
ได้ท่อแท่งๆนี่คืออะไรครับ
แล้วก็ ตัวเนี้ยเหรอ
ฮะ
เป็นขาตั้งเฉยๆขาตั้งที่นี่เลยเพราะว่าไอจะวิ่งเข้า
หาตั้งเฉยๆอ๋อ
ตามรูเล็กๆเนี่ย
ครับผม
แล้วก็วิ่งเข้ามามันก็ถูกบังคับ โดยกระบวนการในนี้มันไม่มีทางออกมันจะออกในช่องเล็กๆรูเล็กๆอย่างเงี้ย
ครับ
ไอที่เหลือนะมันก็ออกมาอันไหนที่มันไม่ออกคือมันกั่นตัวเป็นหยดน้ำมันก็จะอยู่ในชั้นแล้วเราค่อยเปิดก๊อกเอา
อืม อ๋อครับผม ใครสนใจก็ตามเบอร์โทรนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ